Sesat jadi wadah.
Cross twist side
Kita jadi gegana,
baby จ้า
di segala merana.
squat VX จ้ะจบรอบนี้แล้วผ่าบล็อกเลยนะครับ ล็อก
Happy aja,
L
lupakan semua.
double
Marilah kita goyang bersama, goyang dumang namanya
lock back ก้าวเตะ
Ayo dumang,
hop mambo cha
senang,
cross twist
kalau jadi hilang. Ayo goyang dumang, biar hati senang, semua masalah jadi hilang.
up squat step kick ผ่าบล็อกเลยจ้า walk V ครับ zigzag side mambo
มันบ่ง่ายจังสัน
leg curl
ฮอด เวลานั้นเขาสิยันน้อง
lock back 2 leg curl L
น้องเฮ็ดเพื่อปากท้องครอบครัวพี่น้อง
cross side mambo cha kick ball change lock
ให้เพิ่นสบา ย
L
ถึงบ่ได้ฮักเขาหลีกทางซื้อเจ้ายันเขาฆ่าตา
baby cross หลังครับ corner มา
ย เพ้อหลุดปากยามใด
ชา V double
อาจสิเซอร์ไพร ให้มี
X step
ซื้อพี่
lock L จ้า double chassé walk lock ก้าวเตะ
อ้ายมันบุญบ่มีสิพาคนดีบายสีป้อนไข่
อึบ mambo cha cross
สู่แต่นาแต่ให้
side up
พบไปจากนายสิแลดำปี
squat step kick มา
เตียงบนนุ่มจังเขานอนเสือเก่าๆยำยาวบ่ดี
เตะ baby ครับ V hop
มือที่เจ้าได้ดี ให้ห้องซื้อพี่แน่เด้อก่อนคำ
FY side mambo leg curl ครับ ล็อก leg curl L จ้า cross side mambo cha เตะ ล็อก L up ใช่ baby จ้า
ไอ้จ้าเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสิอีออปล่อยไก่
cross walk corner
ดูหลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้
cha V ครับ double X step
จ้าให้ตามคำขอ
ล็อก
ก็ตอนอยู่พอที่
L
แต่งงานนี้
double knee หรือ cross over ก็ได้ chassé up
และนี่สิจักซื้อปียามเขาขึ้นกีให้พี่
ล็อก เตะ
อุ๊ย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 
twist
อ๋ออ๋ออ๋อ
up
อ๋ออ๋อ
squat step kick ไปยาวเลยนะ เราจำได้แล้ว <laughs> FY จ้า
ไอ ไอจ้า
side mambo lock back leg curl L cross one two เตะ up lock
มันบ่ง่ายจังสันฮอดเวลานั้นเขาสิยันน้อง
L baby ครับ cross walk มา1 2 3 ยก
น้องเฮ็ดเพื่อปากท้องครอบครัวพี่น้องให้เพิ่นสบา
V double X
ย
step
ถึงบ่ได้ฮักเขาหลีกทางซื้อเจ้ายันเขา
ล็อก L
ฆ่าตา
double knee ครับ
ยเพ้อหลุดปากยามใดอาจสิเซอร์ไพรส์ให้มีซื้อ
chassé walk lock back
พี
step kick มาเต
่
Mambo cha cha twist up cross step kick มาเตะ
อายมันบุญบ่มี สิพาคนดีบายสิป้อน
เกือบลืม
สู่แต่นาแต่ให้
ซิกแซก
คบไปจากนายสิแลดำปี
side mambo
เตียงบนนุ่มจังเขา นอนเสือเก่าๆยำยาวบ่ดี
lock back L มาหนึ่งสองสามสี่
เมื่อที่เจ้าได้ดี ให้ห้องซื้อ
Mambo cha cha kick ball change
พี่แน่เด้ อก่อนคำ
lock L baby ครับ cross walk corner up V double X step
ไอจะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสิอีออปล่อยใจ
ล็อก L จ้า จบแผ่นเลยจ้า
ดูหลายขี้น้ำกะย่านตาย
จบแผ่นเลยนะ
หากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขาหนี
ก้าวเตะ
พี่จ้าให้ตามคำขอก็ตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้
twist ขวาครับ
และนี่ให้จักซื้อพี่ย้ำเขาขึ้นทีให้พี่
ซ้าย Step kick 5 6 8 โมงหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ย
One two five six seven eight side mambo leg curl lock L มาจ้าสอง
ไอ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 
up.
ไอไอ